โอ้
เป็นไง
ดีไม่เคยได้เลย กลัวแต่เราจะไม่ได้กิน
อืม
หนูมากินข้าวกัน
อืม
ก็ได้ไปไล่กัน
อืม
โอ้ผลที่สุดพากันไปไล่ แล้วก็ขี่ควายก็ เนือง
อืมเนือง
เนืองเรียกกันเนือง
เนืองเนืองโอเค
ก็ไปเลยแล้ว เขาคนเขาขี่ควายไปเขาเกียนเรา
อืม ควายใครตอนนั้นอ่ะ
ควาย ก็ควายอานี่เนี่ย
อ๋อควายพ่อกับแม่เนี่ยนะ
ไอ้เวียงใกล้สอง
อ๋อชื่อควายเนี่ยชื่อไอ้เวียงกับไอ้สองโอเค
จำได้เลยโอ้
อ่า
ทีนี้เขาขี่ไอ้เวียงเราขี่ไอ้สอง
อ่า
แล้วก็ให้เขาออกหน้าเขาก็ไม่ออก
อืม
เอาไปที่เองมันชนะเดี๋ยวเองขวิดควายเราตก จะขาบานเลยว่างั้น
อืม
มันไม่ไปอ่ะบอลยาอ่อนไม่ไปอ่ะเอาไม่ไปแล้วก็ไป เวียง ไอ้สองเนี่ยไอ้สองไปเราอ่ะ มันก็ออก
สองชื่อควายชื่อควายสองเอา
ควายนะไอ้สองไอ้เวียงอ่ะ
ชื่อควาย
ควาย
อืม
ไปหนักขึ้นมันชนะมันก็ ตบเรา พาดป่ายาขาบานเลย
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้เจ็บหลังเจ็บหลังลุกไม่ขึ้นเลย
อืม
เราก็ลุกหน่อยให้มันดึงลุกนะ
อืม
อันนี้ก็โอ้เจ็บหนักขึ้นไปไม่ได้เลยเจ็บหลังเลยว่างั้น อาก็เลยโอ้โหเป็นไงมันไปขี่ให้มันตกควายแล้วเนี่ย
อืม
อาเลยไหม
อืม
อย่าอาเจ็บ
อืม
โอ้ เอ้าแล้วเขาจะใครจะรู้อย่าให้มันตกเล่าว่างั้นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
โอ้โหไม่ดูไม่แลลูกหลานเลย
อืม
พ่อเขารักเราไงเนาะสงสารเรา
อืม อืม
ไหนไหนก็พ่อมันก็ตายแล้วงั้น
อืม
มาอยู่ด้วย
อืม
ตายเรียกเราอะ
อืม
อันนี้ก็ เนี่ย เราไม่อยากเขาทะเลาะกันแล้วนะทำไมนะ อยากให้ทะเลาะ เรากลับบ้านหนูนะ
อืม
พูดน้ำตาเลี้ยเลยแต่เล็กน้อยน่ะ
อืม
เห็นอยู่กับอานะ เอ้าทำไมเรากลับบ้านเจ็บด้วยร้องไห้ด้วย
อืม
พูดด้วย เรากลับบ้าน เราไม่ชอบเขาทะเลาะกันนะ เราเจ็บดีกว่าเขาทะเลาะกันเราไม่อยากเขาทะเลาะ
อืม
ไปละเราอะ โอ้โหนะเองไม่ไปเราไปนะเอาเลย แบบนี้เลยแล้วใจเย็นเบ้า
อืม
ไปเอ้าเองไปคนเดียวคนเดียวสิเหมือนกัน ไปแล้วเราจะอยู่ยังไงเล่าอย่างนั้นว่างั้นเลย
อ่า
ไปเองไปเราก็ไป ยิ่งไปก็
เนียงเนียงเนี่ยนะ
นังๆเนี่ย
เนืองเนืองเนี่ย
ยิ่งไปก็ยิ่งดึกใช่ไหมเล่า
อืม
แล้วป่าลกป่าท่วมหัวสองข้างนี้เลย
ไปทางไปไหนกันนะ
ไอ้เป็นออกจากหนองมุงกเนี่ยเนาะ
ออกหนองนกไปไหนอ่ะ
ก็ไปนู่นป่าไป ฟาดหนองบุญแตกไปนู่นแล้ว
อ่า
นั่นไง เดินเลย เหนียวหัวที่ เอาหัวไหนหัวแขนมัน มึงเดินทางนู้นกูเดินทาง
บ้านอยู่ไหนตอนนั้นน่ะ
ปรับเองอ่ะ
ป่าเป้งอ๋อป่าเป้งป่าเป้ง อืม
ว่าผมแตกไปนั่นน่ะนะ
ฝากน้องแตกมาแล้วเนาะอ๋อ
นั่นเนี่ย บอกกันเดินไปถึงบ้านแจ้งเลย
อืม
เป้าใจจะเนาะไม่กลัวอะไรเลยเรากลัวจะตายแล้วแจ้งเราก็เล่าเขาฟังกัน
อืม อืม แล้วพ่อไปตามไหม
ไม่ตาม ไม่รู้ว่าไม่มาตาม ไม่ตาม ไม่หาเราเราไม่เห็นว่าเรา
อืม พ่อไม่เคยว่าไม่เคยตำหนิ
ไม่เคยว่าไม่เคยด่าไม่เคยว่าอะไรเลย มันจะอ่านนั่น เราใช้กันเราคนเดียวหาเช่นเนี้ย
อืม
แต่บางคนอย่างเงี้ย
อืม
เป้าเราก็ใช้ง่ายด้วย
อืม
ไม่ได้เป้าโอ้โหไม่ดังไม่ เราก็ล่อด้วยว่าทำไมดังเนี่ยตื่นเนี่ย
เออ
นี่ก็ใช้โน่นเอาไปทำให้ไปนี่เอาไปทำให้นะคือใช้เป็นไล่งัวไปว่าคือดุนะ
อ่า
งัวนะมันสองตัวมันช่วยอะไรจำไม่ได้แล้ว จำได้แต่ควายควายยังทำแล้วตก <laughs> จำได้
คนแก่นวดมือนวดมือคนแก่
ใช่เลย ใช่เลยล่ะ อันนี้ก็ อะไร ใช้เป่าแก ก็นังๆอ่ะไปด้วยกันสองคน พี่เลี้ยงไงเป็นเลี้ยงน้อง
อืม
น่า เว้ย
น้องนี่คือใครเลี้ยงปลาหลอง
โอ้
เลี้ยงปลาหลอง
ยังจะหลองเลยละ แล้วก็อุ้ยน้องนี่ <laughs> ไม่น่าจะเกิดมาเลยอยู่แต่เนาะความเด็กอ่ะ
<laughs>
อันนี้จน นั่นจะหน่อยแกไปหา
อืม
เออ มาหาเออ อามึงก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอกว่านะ
อืม
มาให้เรามาหา มาก็ว่าไปกูจะจัดล็อกให้ จัดล็อกแต่งล็อกให้พวกมึงให้ไล่นะ มีที่มีทางอยู่กัน เด็กมานะ มาก็แล้วอายุน้อยไง ไม่จ่ายก็ไม่ให้แล้ว เด็กไม่ มันก็คิดภาวะอะไร
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ว่าเด็กกันตอนนั้นนะ
ยังเด็กอยู่อ่ะ
อายุประมาณ
ก็รุ่น 20 ปีละมั้ง
อ่า
จะไม่ถึงไม่รู้
อ่า
เนี่ยยังเล็ก
แต่พ่อกับแม่ เขาชอบอะไร พ่ออะ พ่อเขาชอบอะไร เป็นคนที่ชอบอะไร
ไม่นั่นละไม่ค่อยนั่นก็แล้ว
อืม
อืม มีอะไรก็ เราก็ไม่เคยว่านั่นหาแกกินเลยนะ
อืม
อืม ถ้าเราก็ไม่ มันคล้ายๆว่าเราก็ ไม่มีอ่ะ
อืม
เออไม่คิดว่าเออถ้าอย่างนี้แล้วอากินอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ถามเลยแล้วนี่เราไม่ได้รู้จัก
อืม
ไม่เคยรู้
แหมชอบตรงไหนต้องไป เรียนสูงเขาเหมือนกับ